ในตอนที่ 14 นี้นะครับเราก็จะเริ่มไปเรียนรู้กับกองทุนประเภทต่อไปนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนรอคอยอยู่นะครับนั่นก็คือกองทุนหุ้นหรือว่าชื่ออย่างเป็นทางการของเขาเนี่ยก็คือกองทุนรวมตราสารทุน นะครับ ที่หลายคนรอคอยก็เพราะว่านี่เป็นประเภทสินทรัพย์ที่ให้ผลตอบแทนได้ดีที่สุดแล้วนะครับในสถิติในอดีตบางคนมาลงทุนคงไม่อยากได้แค่แบบ 2-3% หรือชนะเงินเฟ้อนิดหน่อย นะครับก็ลองดูหุ้นในภาพใหญ่ครับว่ากองทุนหุ้นเนี่ยอยู่ตรงไหนนะครับ กราฟนี้เราเห็นกันหลายครั้งแล้วนะครับเรา รู้จัก กองทุนรวมตลาดเงินตราสารหนี้ตราสารหนี้ต่างประเทศไปแล้วนะครับตอนนี้ผมจะขอพากระโดดมาที่ตราสารทุนหรือหุ้นก่อน นะครับ กองทุนกลุ่มนี้ถามว่าลงทุนเรามุ่งเน้นอะไรนะครับหลักๆก็คืออยากได้ growth หรือว่าการเติบโตของเงิน นะครับเดี๋ยวลองพอฟังไปเรื่อยก็จะเห็นว่า หุ้นเนี่ยมันมีอัตราการเติบโตที่ดีนะครับ หรือถ้าเกิดอยากจะแน่นจริงๆเนี่ยผมแนะนำให้ลองกลับไปทบทวนนะครับวิดีโอในซีรีส์เรื่องของสินทรัพย์เพื่อการลงทุนเราคุยกันถึงหุ้นไว้หลายตอนนะครับจะได้รู้จักหุ้นแบบในทุกๆแง่มุมนะครับเพราะว่าในซีรีส์นี้เราจะคุยถึงการประยุกต์ใช้แล้วนะครับจะไม่ได้ไปคุยเรื่องเบสิกของหุ้นแล้วนะครับ ถามว่ากองทุนหุ้นเนี่ยความหมายจริงๆของมันในทางการเนี่ยเป็นยังไงเอามาให้ดูก่อนนะครับถามว่าตรงนี้ก็สำคัญเพราะว่าท่านจะได้เข้าใจนะครับว่าลงทุนแล้วเนี่ยจะเจออะไรลักษณะไหนนะครับกองทุนหุ้นเนี่ยหรือว่าชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า equity fund เนี่ยบางทีก็เขียนสั้นๆว่า EQ นะครับ EQ fund อย่างเงี้ยก็ถามว่า ทางภาษากฎหมายเขาเขียนไว้ว่ายังไงก็คือเขาบอกว่าคือเป็นกองทุนที่เน้นลงทุนในตราสารทุนประเภทต่างๆคำว่าตราสารทุนเนี่ย แปลว่าตราสารที่เราไปถือครับแล้วเรามีฐานะเป็นเจ้าของนะครับ จะต่างจากตราสารหนี้ในหลายๆตอนที่ผ่านมาตราสารหนี้คือเราไปถือเรามีฐานะเป็นเจ้าหนี้นะครับไม่ใช่เจ้าของตอนนี้เรากำลังจะเป็นเจ้าของนะครับหลักๆก็มีตราสารทุนหลายประเภทนะครับ บางประเภทถ้าไม่รู้จักก็อาจจะยังไม่เป็นไรนะครับแต่ผมบอกประเภทที่สำคัญก่อนก็คือเนี่ยครับหุ้นสามัญหรือว่า common stock นะครับหุ้นที่ซื้อขายอยู่ในตลาดหลักทรัพย์ส่วนใหญ่เนี่ยเกือบทั้งหมดนะครับในตลาดก็คือหุ้นสามัญนะครับคืออะไรที่พอเราไปซื้อแล้วเรามีฐานะเป็นเจ้าของมันจริงๆนะครับสามารถได้สิทธิ์เข้าไปโหวตเข้าไปแสดงความเห็นอะไรต่างๆในที่ประชุมผู้ถือหุ้นได้ นะครับก็แต่ว่าคีย์สำคัญอยู่ที่ตัวสีแดงที่ผมเขียนนะครับคือจะต้องลงทุนในตราสารเหล่านี้ครับซึ่งก็คือลงทุนในหุ้นเนี่ยไม่น้อยกว่า65%นะครับของขนาดกองทุนนะครับคำว่าไม่น้อยกว่า65%เนี่ยถามว่าคำนวณยังไง เขาจะคำนวณโดยเฉลี่ยในแต่ละรอบปีบัญชีหมายความว่า ในปีนึงเนี่ยที่มี365วันเนี่ย ก็เอามาดูเป็นวันๆเลยครับว่าแต่ละวันเนี่ยถือหุ้นอยู่กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์เอามาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ยต้องไม่มีช่วงไหนต้องไม่ต่ำกว่า65นะครับหมายความว่าบางช่วงเนี่ยถ้า fund manager หรือผู้จัดการกองทุนไม่มั่นใจในหุ้นมากเนี่ยก็อาจจะลดการถือหุ้นลงได้มาถือเงินสดนะครับถามว่าถือได้ เต็มที่ประมาณไหนก็โดยเฉลี่ยอย่าให้มันต่ำกว่า 65% นะครับหมายถึงว่าโดยเฉลี่ยอย่าให้ถือหุ้นต่ำกว่า 65% อันนี้คือภาษาทางการนะครับแต่ว่าเอาตามความเป็นจริงนะครับในทางปฏิบัติที่เห็นก็คือว่าน้อยกองครับที่จะมีการลด หุ้นมาถือเงินสดในจำนวนมากๆนะครับเต็มที่ที่ผมเคยเห็นก็ประมาณสัก 10-15% ถือเป็นเงินสดไว้นะครับถ้าไม่มั่นใจจริงๆถามว่า ทำไมต้องบอกตรงนี้ไว้ก็เพราะว่าในบางครั้งเนี่ยบางคนเข้าใจว่าพอมาซื้อกองทุนหุ้นแล้วเห็นหุ้นตกเนี่ยก็มักจะไปต่อว่าผู้จัดการกองทุนว่าทำไมหุ้นตกแล้วคุณไม่ทำอะไรนะครับไม่ขายหุ้นออกหรือไม่ทำอะไรอย่างอื่นเพื่อป้องกันนะครับก็ต้องบอกว่าในความเป็นจริงถ้าเขารู้ก่อนเราก็คงพยายามทำเต็มที่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่เวลามีวิกฤตหรือมีตลาดมันไม่ดีเนี่ย บางทีวิกฤตความหมายของวิกฤตก็คือมันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับนั้นเขาก็ทำไม่ได้เหมือนกัน นะครับก็ดังนั้นโดยทั่วไปเราจึงเห็นว่าเวลาหุ้นตกนะครับตลาดหุ้นไม่ดีกองทุนหุ้นก็ตกลงไปด้วยนะครับอันนี้คือธรรมชาตินะครับต้องบอกก่อนว่าถ้าจะมาลงทุนกองทุนหุ้นก็จะเจอภาวะแบบนี้นะครับในตลาดขาลง กองทุนหุ้นก็ลงไปด้วย นะครับ พอจะพูดถึงกองทุนหุ้นเนี่ยอยากจะลง กระจายรายละเอียดนิดนึงนะครับถ้าบางท่านสังเกตเห็นตอนที่ผมเขียนชื่อตอนไว้ว่าตอนนี้เราจะคุยกันเรื่องกองทุนหุ้นประเภทที่เป็น Index Fund นะครับก็ต้องว่าจริงๆในกองทุนหุ้นเนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับหลักๆแล้วก็มี2ประเภทใหญ่ๆ นะครับ Index Fund เป็นประเภทแรกที่เราจะพูดถึงกันแต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะชวนถอยออกมาจากเรื่องหุ้นก่อนนะครับมาดูแนวคิดในการไปแข่งขันหรือไปเล่นเกมหรือไปต่อสู้อะไรสักอย่างก่อนนะครับเพราะตลาดหุ้นเองเนี่ยมันก็เป็นเหมือนสนามแข่งขันสนามหนึ่ง นะครับ ในโลกนี้ครับถ้าเราแบ่งเกมการแข่งขันเนี่ยออกเป็นสัก2ประเภทใหญ่ๆเนี่ย มันจะมีเกมประเภทที่1ครับเราเรียกว่า Winners Game นะครับ Winners Game เนี่ยเป็นเกมของคนเก่งนะเกมของมืออาชีพนะครับคนที่ไปแข่ง Winners Game เนี่ยเขามีแนวคิดว่านี่ครับผมเขียนไว้ว่าต้องพยายามทำแต้มเยอะๆหรือต้องพยายาม take action มากๆถึงจะเพิ่มโอกาสชนะนะครับเราก็มักจะยกตัวอย่างกีฬาพวกเทนนิสหรือปิงปองเนี่ยนะครับลองนึกภาพนะครับในสนาม ในการแข่งขันแบบเทนนิสมืออาชีพเนี่ย คือเวลาที่ผู้เล่นจะได้แต้มเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือต้องเสิร์ฟหรือว่าต้องตีลูกยากๆนะครับเช่นเสิร์ฟ ace อย่างเงี้ยเป็นต้น เสิร์ฟให้อีกฝั่งรับไม่ได้เพราะว่าอีกฝั่งก็เก่งเหมือนกันใช่ไหมครับมืออาชีพสู้กับมืออาชีพเก่งเหมือนกันดังนั้นถ้าเราไม่ทำอะไรที่เหนือกว่าเนี่ยก็คงยากที่จะชนะอันนี้คือ winners game นะครับคือต้องเก่งถึงชนะแล้วก็พยายามที่จะ take action ต่างๆนะครับแต่มันมีเกมอีกประเภทหนึ่งนะครับเราเรียกว่า losers game ถ้าแปลอาจจะบอกว่าเป็นเกมของผู้แพ้ก็ได้นะครับแต่ว่า losers game เนี่ย แนวคิดมันจะเชื่อต่างจาก winners game นะครับเพราะว่า มุมของ loser game เนี่ยมันเป็นมุมของคนไม่เก่งของมือสมัครเล่นที่เข้าไปแข่งขันเข้าไปเล่นกันเอาเทนนิสเอาปิงปองอีกรอบก็ได้ครับ ถ้าเกิดคนไม่เก่งมาตีด้วยกันเนี่ย คือ วิธีชนะก็คือเนี่ยครับพยายามเลี่ยงความผิดพลาดคืออย่าไปตีลูกแบบลวดลายมากนะครับแค่โต้กลับให้มันได้ก็พอนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยอีกฝั่งเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่แบบแหมทนไม่ไหวคือตีลูกเสียซะเองเพราะว่าไม่เก่งทั้งคู่นะครับพยายามจะทำเป็นเก่งเนี่ยบางทีมันก็ตีออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับดังนั้นคนที่อยู่ใน loser game เนี่ยก็เป็นคนที่เชื่อว่าเฮ้ยอย่าไปทำอะไรมากเลย ทุกอย่างเนี่ยมันก็เดินทางมันก็ดำเนินไปของมันอยู่แล้วเราพยายามเลี่ยงไม่ให้พลาดก็พอ นะครับที่ต้องเล่า2เกมนี้ก็เพราะว่ากองทุนหุ้นเนี่ยมันก็มีความเชื่อ based on 2เกมนี้แหละครับ ประเภทของกองทุนหุ้นที่มีมากที่สุดในบ้านเราให้ถ่ายว่าเป็นเขาเชื่อใน winners game หรือว่า loser game คิดแบบไหนครับ ผมเชื่อว่าน่าจะตอบกันถูกนะครับกองทุนหุ้นส่วนใหญ่ในบ้านเรานะครับเชื่อใน winners game ก็คือต้องเก่งต้องทำนั่นทำนี่ถึงจะชนะนะครับกองกลุ่มนี้ถ้าเป็นกองหุ้นเนี่ยเราจะเรียกว่าเขาบริหารแบบ active นะครับหรือว่าเรียกว่า active fund ก็ได้ภาษาไทยก็คือบริหารแบบเชิงรุกนะครับ เน้นเอาชนะดัชนีอ้างอิงหมายความว่าถ้าตลาดหุ้นที่เราลงทุนอยู่เนี่ยมันขึ้น 10% คนที่บริหารกอง Active Fund เนี่ยเป้าของเขาคือไม่ใช่แค่ 10% นะครับคือเมื่อหักค่าใช้จ่ายหักอะไรต่างๆแล้วเนี่ยต้องได้เกิน10นะได้11 12 15 20อย่างเงี้ยถือว่าเก่งนะครับอันนี้คือ Active Fund ซึ่งอันนี้เดี๋ยวเราจะคุยกันอีก2ตอนถัดไปนะครับแต่ว่าคนที่เชื่อแบบ loser game เนี่ยจะมีกองอีกประเภทหนึ่งครับเรียกว่า passive fund หรือว่า index fund นะครับ passive fund ก็คือกองทุนที่บริหารแบบเชิงรับนะ index fund ก็คือกองทุนที่เน้นบริหารเพื่อเลียนแบบดัชนีอ้างอิง นะครับคนนี้เชื่อในว่าโอ้โหเราไปทำนั่นทำนี่มันก็คงไม่ชนะหรอกนะครับดังนั้นสู้ ทำยังไงให้มันเลียนแบบดัชนีอ้างอิงก็คือดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยดีกว่าเพราะว่าอะไรครับ เพราะว่าดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยระยะยาวเนี่ย มันเติบโตขึ้นอยู่แล้วในอดีตที่ผ่านมานะครับ สังเกตเป็นความเชื่อที่แตกต่างเลยนะครับคนนึงบอกว่าต้องทำนั่นทำนี่ถึงจะชนะอีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยทำให้น้อยที่สุดแต่ว่าพยายามเลียนแบบผลตอบแทนของตลาดโดยรวมให้ได้ นะครับ Loser Game คนที่มองแบบ Index Fund เนี่ยหรือมองแบบ Passive เนี่ยเขาก็เชื่อในภาพแบบนี้นะครับอันนี้ผมเอาสถิติระยะยาวมาให้ดูเราคุยกันไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับในซีรีส์เรื่องสินทรัพย์ลงทุนก็คือระยะเวลาประมาณสัก80กว่าปีช่วงนี้นะครับ1926ถึง2012เนี่ย สังเกตว่าเราโฟกัสที่หุ้นเลยนะครับ หุ้นใหญ่ Large Stock นะครับได้ผลตอบแทนประมาณ 9.8% อันนี้คือหุ้นใหญ่ในสหรัฐนะครับ หุ้นเล็ก small stocks นะครับได้ผลตอบแทนประมาณสัก 11.9% อันนี้คือหุ้นเล็กในสหรัฐ นะครับซึ่งหุ้นเล็กในสหรัฐเนี่ยเรทประมาณ 11-12% เนี่ยก็จะใกล้เคียงกับขนาดของหุ้นในประเทศไทยนะครับสถิติของตลาดหุ้นไทยเนี่ยตั้งแต่เปิดตลาดมาปี 2518 เนี่ยก็ได้ผลตอบแทนประมาณนี้แหละครับประมาณแถวๆสัก 12% บวกลบนิดๆนะครับก็ คนที่เชื่อในเรื่องของ loser game ก็คือมองว่า คือถ้าเราซื้อหุ้นไปแล้วก็ปล่อยให้มันดำเนินไปตามตลาดหุ้นเนี่ย มันก็จะได้ผลตอบแทนในอัตรานี้อยู่แล้วนะครับ เราเรียนกันไปในหลายซีรีส์ในซีรีส์เรื่องสินทรัพย์ลงทุนแล้วว่าหุ้นระยะยาวเนี่ยขึ้นเพราะว่าอะไรนะครับหลักๆก็คือขึ้นเพราะว่ากำไรของกิจการในตลาดหุ้นเนี่ยหรือกิจการในระบบเศรษฐกิจเนี่ยมันเติบโตขึ้นนะครับราคาหุ้นก็แปรผันตามไป นะครับดังนั้น แม้ว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย80 กว่าปีเนี่ยหุ้นจะตกหลายครั้งตกอยู่ตลอดทางนะครับแล้วก็ฟองน้ำ1ฟองข้างล่างเนี่ยคือวิกฤตการเงินขนาดใหญ่ของโลก1ครั้งเนี่ย หุ้นก็ยังคงได้ผลตอบแทนขนาดนี้อยู่ดังนั้นคนที่เชื่อเรื่องloser game คิดแบบนี้ก็จึงมองหากองที่จะเลียนแบบดัชนีตัวนี้ให้ได้ครับเพราะว่า 12% ตรงนี้มันก็ถือว่าใช้ได้ นะครับอันนี้คือที่มาของ Index Fund นะครับแล้วถามว่า พอแบ่งคนเป็น2กลุ่ม Active กับ Index เนี่ย Active กับ Passive เนี่ยจริงๆแล้วผลลัพธ์มันเป็นยังไงล่ะก็ต้องบอกว่าผลลัพธ์ออกมาก็มีงานศึกษานะครับอันนี้เป็นการศึกษาทั่วโลกนะครับโดย Morningstar แล้วก็โดย Vanguard เนี่ยเป็นบลจ.ในสหรัฐนะครับเป็นบลจ.ขนาดใหญ่แห่งหนึ่ง นะครับก็ได้สถิติมาน่าสนใจแบบนี้ครับอันนี้เขาศึกษาเป็นเวลา10ปีนะครับย้อนไปตั้งแต่ปี 2013 ย้อนไป10ปีดูซิว่ากองที่บริหารแบบ Active เนี่ย กี่เปอร์เซ็นต์ของกอง Active ที่ชนะกอง Index นะครับที่ชนะดัชนีนะครับผมโฟกัสให้ดูตรงนี้ครับ เพราะว่าตรงนี้คือ International Equity Emerging Market หมายความว่าเป็นตลาดหุ้น ของประเทศกำลังพัฒนาประเทศไทยก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละครับ นะครับก็ได้ข้อมูลออกมาว่า ตรงดูแท่งสีแดงก่อนนะครับ 40% เนี่ยหมายความว่า ในบรรดากองทุน Active ทั้งหมดเนี่ยมี 40% นั่นคือ4ใน10กองนะฮะที่ชนะกองทุนดัชนี มันก็ใช้ได้นะครับ4ใน10กองแสดงว่ากองที่แพ้ก็แค่6ใน10เองโอกาสเลือกถูกยังมี 40% นะครับแต่ว่าเขาบอกไอ้ 40% เนี่ยจริงๆมันสูงไปเพราะว่า เขาใช้วิธีนับกองที่ยังอยู่นะปัจจุบันนะครับ แต่ความจริงเนี่ยมันมีหลายกองที่ล้มหายตายจากไปก่อนหน้าแล้วครับ กองที่ปิดตัวไปก่อนหรือกองที่คือพอเริ่มไม่ได้รับความนิยมก็ไซส์เล็กลงก็ไป merge หรือไปควบรวมกับกองทุนกองอื่นอย่างเงี้ยเขาบอกถ้า adjust กันจริงๆนะครับนับกองที่ปิดตัวไปด้วยกองที่ล้มเหลวด้วยเนี่ย อัตรามันไม่ใช่40อะครับมันอยู่ประมาณสัก 29% ก็คือประมาณ3ใน10กองเท่านั้นเองที่ชนะกองทุนดัชนี นะครับอันนี้คือผลงานของคนที่เชื่อใน Winners Game นะครับแต่มันก็ยังมีคนชนะถูกไหมครับ ในไทยล่ะในไทยให้ภาพเป็นยังไง ผมพยายามเอาข้อมูลที่มีลงใน Public มาให้ดูนะครับอันนี้เป็นข่าวเมื่อ31กรกฎาคมปี56ก็คือปีที่แล้ว นะครับ ท่านในข่าวเนี่ยก็จะเขียนอะไรยืดยาวเลยแต่ว่าผมโฟกัสนิดนึงก็คือว่าข้อมูลในข่าวเนี่ยมันมีจุดหนึ่งที่น่าสนใจครับ เกี่ยวกับ Active กับ Passive Fund นี่แหละนะครับก็คือข้อมูลตรงนี้ครับ ลองดูนะครับว่า ในช่วง10ปีย้อนหลังตั้งแต่31กรกฎาคม56เนี่ยก็คือย้อนไปถึง31กรกฎาคม46เนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมีกองหุ้นทั้งหมดในไทยอยู่77กองครับ มีกองถึง40กองนะ40กองที่ชนะดัชนีนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับคือเทียบกับสถิติหน้านี้ก็ถือว่า เกินอีกนะครับถือว่าดีกว่า ประมาณ 52% ชนะนะครับแต่นั่นคือ10ปีที่แล้วซึ่งมันอยู่ในช่วงยุคสมัยที่ตลาดหุ้นไทยก็ยังมีคนมาลงทุนน้อยนะครับคนก็ยังมีความรู้น้อยฉะนั้นมีคนเก่งเข้าไปลงทุนเนี่ยก็โอกาสชนะก็มีนะครับแต่ว่าลองดูสถิติ5ปีย้อนหลังสิครับคือนับจากปีประมาณ49ประมาณ51มาถึง56เนี่ย ก็พบว่ากองทุนหุ้นเนี่ยมันก็มีการไปตั้งขึ้นอีกเยอะเลยครับมีเป็น170กองเลยจาก77กองนะฮะมี170กอง แต่ใน5ปีที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแค่36กองเองครับจาก170กองเนี่ย ที่ชนะดัชนีของตลาดหลักทรัพย์นะครับลองดูนะครับใน5ปีนี้ดัชนีเซ็ตเนี่ยรวมเงินปันผลเข้าไปเนี่ยได้กำไรมา 162% แต่ว่ากองทุนหุ้นโดยเฉลี่ยเนี่ยได้แค่134นะครับก็คือโดยเฉลี่ยเราแพ้ตลาด นะครับกองที่แย่ที่สุดเนี่ยได้แค่ 28% เองนะครับตลาดได้162คือพยายามจะไป active ทำนั่นทำนี่แต่ผลปรากฏว่า แพ้กลับมานะครับอันนี้เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงมาคุยกันในตอนนี้ก่อนแยกประเภทหุ้นกองทุนหุ้นออกเป็น2กลุ่มนะครับในตอนนี้เราจะคุยกันถึงเรื่อง passive หรือ index fund คือกองที่ไม่มุ่งเอาชนะแต่เน้นเลียนแบบก็พอนะครับตัวอย่างของกองนี้ผมเอามาให้ดูนะครับกองทุนนี้ชื่อทหารไทย Set 50หรือว่า TMB Set 50นะครับที่เอากองนี้มาให้ดูก็เพราะว่าเป็นกองทุนดัชนีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณปัจจุบัน นะครับลองสังเกตดูนะครับว่านโยบายการลงทุนเนี่ยอันนี้ผมเอา fact sheet เราเรียนเรื่อง fact sheet แล้วใช่ไหมครับว่ามันมีประโยชน์ยังไง ลองดูครับดูตรงนโยบายการลงทุนนะครับเขาจะเขียนอย่างนี้เลยครับ กองทุนมีนโยบายที่จะพยายามลงทุนในหุ้นเต็มอัตรา fully invest นะหมายความว่ากองนี้เงินส่วนใหญ่เกือบทั้งหมดเนี่ยจะอยู่ในหุ้นตลอดเวลาแน่ๆแม้ในขาลงนะครับเพราะว่ากองทุนดัชนีเนี่ย หุ้นตกก็ต้องเลียนแบบให้ตกเหมือนกับตลาดนะครับหุ้นขึ้น 1% กองทุนต้องขึ้น 1% หุ้นตก 1% กองทุนต้องตก 1% เพราะฉะนั้นวิธีการลงทุนของเขาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น fully invest คือใส่เงินเข้าไปทั้งหมดนะครับเพื่อเลียนแบบให้กองทุนเนี่ยมันเหมือนดัชนีตลาดหุ้นที่สุดนะครับ แล้วก็เขาบอกว่าสามารถที่จะสร้างผลตอบแทนให้ใกล้เคียงกับดัชนีเซ็ต50ให้มากที่สุด ก็คือพยายามจะเลียนแบบนะครับใช้กลยุทธ์เชิงรับ passive management ที่เราคุยกันนะครับอันนี้คือตัวอย่างนะครับว่ากองที่เลียนแบบดัชนีในไทยเนี่ยอย่างเซ็ต50เนี่ย ดูหน้าตาของพอร์ตนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไง นะครับอันนี้ผมเอาพอร์ตณวันที่30มิถุนามาให้ดูเขาก็จะเปิดเผยเลยครับว่าถือหุ้นกี่ตัวนะครับ30ตัวแรกอันนี้ก็เป็นหุ้นนะครับมีปตทปตทสผ แอดวานซ์ไทยพาณิชย์กสิกรไทยซีเมนต์ไทยอย่างเงี้ยนะครับ มีเปอร์เซ็นต์ที่ถือนะครับ passive fund ในบ้านเราเนี่ยเปอร์เซ็นต์การถือว่าทำไมเขาถึงถือปตทเยอะเนี่ยเขาก็จะไปดูว่าในดัชนีเนี่ยครับในตลาดเนี่ยบริษัทไหนใหญ่ล่ะถ้าปตทใหญ่ปตทคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ถ้าคิดเป็นประมาณ 9.37% เราก็จะไปถือ 9.37% คือเลียนแบบให้มันเหมือน นะครับบริษัทไหนเล็กลงก็ถือน้อยลงนะครับอันนี้มี30ตัวขอดูหน้าถัดไปนะครับ หน้าถัดไปมีแค่49นะครับถามว่าณมิถุนาเนี่ยเขาก็ไม่ได้ถึงกับเลียนแบบ 100% เป๊ะนะครับคือมีหุ้น50ตัวแต่ว่าถือแค่49เพราะว่าสังเกตนะครับว่า หุ้นตัวท้ายๆของดัชนีเนี่ยมันเปอร์เซ็นต์มันเล็กมากครับถือไม่ถืออาจจะมีผลต่างกันน้อยมากนะครับแล้วดูสังเกตตรงเงินสดนะครับที่กองเหลือไว้เนี่ยดูนะครับเหลือน้อยมากประมาณสัก 0.62% เท่านั้นเองคือ100บาทเหลือไว้60สตางค์นะครับถามว่ามีเหลือไว้ทำไมปกติ Passive Fund พวกนี้ก็มักจะมีเหลือเป็นสำรองเงินสดไว้เผื่อว่ามีลูกค้าหรือนักลงทุนเนี่ยต้องการมาขายหน่วยลงทุน ถ้าลูกค้ามาซื้อขายเนี่ยการที่ไม่มีเงินสดสำรองไว้บ้างเลยเนี่ยกองทุนก็จะต้องไปซื้อขายหุ้นบ่อยๆครั้งซึ่ง Passive Fund เนี่ยการไปซื้อบ่อยๆครั้งเนี่ยมันจะทำให้ต้นทุนแพง นะครับค่าใช้จ่ายแพงซึ่งกองพวกนี้เขาเน้นให้มีค่าใช้จ่ายต่ำที่สุด เพราะไม่งั้นเนี่ยถามว่ากองพยายามจะลงทุนเลียนแบบดัชนีตลอดเวลาถูกไหมครับ ถ้ามีค่าใช้จ่ายเพิ่มเข้ามาเนี่ยผลตอบแทนจะต่ำกว่าดัชนีทันทีดังนั้นวิธีการก็คือต้องพยายาม minimize คือลดต้นทุนให้มากที่สุดลดการเทรดการซื้อขายให้มากที่สุดนะครับอันนี้คือตัวอย่างของกองทุนดัชนี TMB Set 50นะครับในบ้านเราเนี่ยต้องเรียกว่า Passive หรือ Index Fund ยังไม่เป็นที่นิยมนะครับก็มีกองแทบจะนับได้นะครับอันนี้ผมสรุปมาให้ดูเผื่อว่าท่านใดสนใจนะครับว่าในบ้านเราเนี่ยเรามี Index Fund เนี่ยกี่กองเลียนแบบดัชนีอะไรบ้างนะครับโฟกัสก็คงอยู่ที่ตรงนี้ครับกองทุนเปิดทั่วไปคือกองที่เราสามารถซื้อขายได้ทุกวันไม่ต้องมีเงื่อนไขการถือครองนะครับอยากจะลงทุนกี่วันก็ได้กี่ปีก็ได้นะครับ ดัชนีที่มีคนเลียนแบบมากที่สุดก็คือ Set 50นะครับ TMB Set 50ก็อยู่ตรงนี้นะครับที่ยกตัวอย่างไปเมื่อกี้ก็ยังมีของหลายค่ายครับนะครับ กองที่เป็นลดหย่อนภาษีพวก LTF RMF ก็มีนะครับแล้วก็เรามีกองทุนประเภทพิเศษเรียกว่า ETF อยู่ในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยก็มีอีกนะครับแต่ตอนนี้เรายังโฟกัสที่คอลัมน์แรกอยู่ นะครับอันนี้คือกองทุนดัชนีในไทยที่ให้สามารถไปเลือกลงทุนได้นะครับถามว่านอกจากดัชนีเซ็ตอะไรพวกนี้ธรรมดาเนี่ยจริงๆมันก็ในต่างประเทศเนี่ยมันยังมีดัชนีอีกหลายแบบครับแต่บ้านเรายังมีน้อยนะครับดัชนีบ้านเราเนี่ยมันส่วนใหญ่จะเป็นการจัดสรรตามขนาดหุ้นก็คือหุ้นไหนเยอะก็ซื้อเยอะหุ้นไหนน้อยก็ซื้อน้อย นะครับแต่ในต่างประเทศเนี่ยมันอาจจะมีดัชนีประเภทที่ซื้อทุกหุ้นเท่าๆกันก็มีนะครับหรือ เน้นลงทุนในหุ้นปันผลหรือเน้นลงทุนในหุ้นเติบโตก็คือมีการไปสร้างดัชนีขึ้นมาครับเช่นเป็น growth stock index อย่างเงี้ย ในดัชนีในตะกร้าเนี้ยของดัชนีเนี่ยมีแต่หุ้นที่เติบโตเร็วนะแล้วก็มี Index Fund เนี่ยไปเลียนแบบดัชนีนั้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าบ้านเราเนี่ยเรายังไม่เห็นดัชนีพวกนี้ นะครับอาจจะเริ่มมีการสร้างบ้างเช่นดัชนีแบบ small cap คือหุ้นเล็กดัชนีหุ้นกลางดัชนีหุ้นใหญ่อย่างเงี้ยเป็นต้น เมื่อไหร่ที่มีการสร้างดัชนีขึ้นมานะครับก็สามารถที่จะมีกองทุนไปลงทุนเลียนแบบได้นะครับในต่างประเทศเนี่ยไอ้พวก passive fund หรือ index fund เนี่ยมันจึงค่อยๆได้รับความนิยมมากขึ้นเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นสัดส่วนนะครับว่าในอเมริกานะครับ กองทุนที่เป็น passive fund เนี่ยทะลุ 25% ของสินทรัพย์โดยรวมทั้งหมดแล้วนะครับหมายความว่า1ใน4ของสินทรัพย์ในอเมริกาเนี่ยบริหารแบบ loser game ก็คือไม่แข่งละยอมแพ้เลียนแบบตลาดไป นะครับ ผมทิ้งท้ายเรื่องของ Index Fund ไว้ว่าทำไมถึงเอามาพูดแยกออกมาพูดต่างหากก็เพราะว่าจริงๆมันก็น่าสนใจ นะครับแล้วก็อยากจะ confirm ด้วยคำพูดของคนคนนี้ซึ่งหลายคนคงรู้จักดีนะครับนี่คือ Warren Buffett นักลงทุนที่ยอมรับกันว่าเป็นนักลงทุนเอกเป็นนักลงทุนอันดับต้นๆของโลกนะครับหรืออันดับหนึ่งเลยนะครับเคยมีคนไปถาม Warren Buffett ว่า คือถ้าเราไม่ได้มีทักษะไม่ได้มีฝีมือเหมือนกับ Buffett เนี่ยเขาแนะนำให้คนลงทุนยังไงเหรอถึงจะประสบความสำเร็จนี่คือสิ่งที่ Warren Buffett ตอบนะครับว่า the best way in my view ก็คือในความคิดของเขาอะความเห็นของเขาเขาคิดว่าทางที่ดีที่สุดก็คือ just buy a low cost index fund ก็คือซื้อ index fund ที่มันค่าใช้จ่ายถูกๆนั่นแหละ แล้วก็ keep buying it regularly over time ก็คือแล้วก็ซื้อแบบเป็นประจำนะซื้อไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาบอกว่าสุดท้ายเราก็จะซื้อทั้งประเทศนั่นแหละซื้ออเมริกานะครับ A wonderful industry in effect is all American industry เนี่ยก็คือมันคือทั้งอเมริกานั่นแหละเพราะว่ามันคือ passive ใช่ไหมครับมันเลียนแบบเศรษฐกิจของประเทศ แล้วก็การซื้อเป็นประจำเนี่ยมันก็ทำให้ไม่ต้องไปซื้ออาจจะซื้อไม่ได้ที่จุดต่ำสุดแต่ก็จะไม่ซวยไปซื้อที่จุดสูงสุด นะครับอันนี้คือคำแนะนำของเขาที่มีให้กับคนธรรมดาดังนั้น Index Fund เนี่ยเป็นอะไรที่น่าพิจารณานะครับแล้วก็สิ่งที่ Warren Buffett เน้นก็คือ low cost index fund นะครับ เนื่องจาก Index Fund เนี่ยมันมีต้นทุนหรือค่าใช้จ่ายต่ำกว่านะครับหรือถ้าใครจำได้ก็คือมี total expense ratio ที่ต่ำกว่ากองทุนหุ้นแบบ active นะครับอันนี้เป็นสถิติของทั้งโลกเลยนะครับเอามาให้ดูว่า OE Index Fund เนี่ยคือ Open End Index Fund หมายถึงเป็นกองทุนที่เลียนแบบดัชนีแบบทั่วไปนะครับ ค่าธรรมเนียมจะอยู่แถวๆสัก 0.8% เท่านั้น นี่คือ total expense ต่อปีนะครับ แต่ถ้าเป็นกองทุนแบบ active นะครับ แบบ active เนี่ยที่พยายามจะเอาชนะเนี่ยส่วนใหญ่ก็ต้องจ้าง fund manager ที่มีฝีมือมานะครับนั้นค่าธรรมเนียมเนี่ยครับจะอยู่สูงหน่อยนะครับ ก็คือจากสถิติเนี่ยขึ้นมาเป็น 1.2 นะครับ ก็คือแพงกว่าประมาณ 50 ตังค์นะครับ 0.5% ต่อปีเนี่ยถ้าเอาไปทบต้นเป็น 10 20 30 ปีเนี่ยมันจะเป็นตัวเงินมหาศาลนะครับ นี่คือสิ่งที่วอร์เรน บัฟเฟตต์บอกว่าเนี่ยก็ไปเลือกกองที่ค่าธรรมเนียมถูกหน่อยละกัน นะครับ เพราะว่าถูกหน่อยมันก็จะเขาเรียกว่าถูกชาร์จหรือถูกหักแต้มเนี่ยถูกตัดแต้มน้อยลงนะครับ ในไทยเราเนี่ยก็ ค่าธรรมเนียมของ Index Fund ก็ประมาณนี้แหละครับ แต่ของ Active Fund เนี่ยของบ้านเราสูงกว่านี้นะครับ บ้านเราอยู่ประมาณสัก 1.5 ถึง 2% นะครับก็ต้องลองดูครับ เดี๋ยวตอน Active Fund เราจะมาดูกันว่าเก็บสูงอย่างนั้นแล้วดีหรือเปล่า นะครับ แต่ณตอนนี้ผมขอหยุดเรื่องของ Index Fund ไว้เท่านี้ ตอนต่อไปเราจะมาเลือก Index Fund กันครับว่าถ้าจะลงทุนเนี่ยเราจะเลือกมันยังไง